พระพิฆเนศคือเทพแห่งการขจัดอุปสรรค ความสำเร็จและปัญญา วันนี้ไพ่พระพิฆเนศจะส่งพลังงานไหนถึงคุณ ใบที่ 1 Positive Outlook พลังงานมุมมองเชิงบวก พระพิฆเนศกำลังขอให้คุณเปลี่ยนมุมมอง สิ่งที่ดูเหมือนติดขัด จริง ๆ แล้วกำลังพาคุณไปสู่ทางที่เหมาะสมกว่า ใบที่ 2 Perseverance พลังงานของความเพียรและความอดทน สิ่งที่คุณขอหรือกำลังทำอยู่ยังไม่ถึงเวลาสำเร็จทันที แต่คุณมาถูกทางแล้ว พระพิฆเนศกำลังให้พลังใจว่า อย่าถอยในช่วงสุดท้าย อีกนิดเดียวคุณก็จะสำเร็จแล้ว อย่าปล่อยมือจากความตั้งใจของตัวเอง ใบที่ 3 Priorities พลังงานการจัดลำดับความสำคัญ พระพิฆเนศบอกว่า ถึงเวลาถามตัวเองว่า อะไรสำคัญจริง อะไรควรปล่อย ใครควรได้อยู่ในชีวิตคุณต่อ เมื่อคุณเลือกสิ่งที่ใช่ อุปสรรคจะ